ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Redive นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Memory Piece นะครับผมหรือเศษผลึกเทพธิดานะครับผมซึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญนะและก็เป็นสิ่งที่เราเจอกันบ่อยมากนะครับผมในการกาชานะครับผมเวลาเราได้ตัวละครซ้ำนะครับ ตัวละครของเราจะกลายเป็นเศษผลึกเทพธิดาทันทีนะครับผมโดยตัวละคร1ดาวเนี่ยก็จะกลายเป็นเศษผลึกเทพธิดา1เม็ดนะครับส่วนตัว2ดาวก็จะกลายเป็น10เม็ดนะแล้วก็ตัว3ดาวก็จะกลายเป็น50เม็ดนะครับซึ่งเศษผลึกเทพธิดาเนี่ยก็จะใช้ในการอัพดาวตัวละครนะครับผม หลักๆก็คือไปแลกเป็นเศษนั่นแหละนะครับกลายเป็นตัวเศษของตัวละครของเขานะครับและทำการอัพดาวตัวละครออกมานะครับผมโดยการเข้าโหมดไปที่ตัวละครนะครับผมและก็เพิ่มดาวนะครับซึ่งแต่ละดาวที่เราขึ้นมาเนี่ยก็จะมีค่าต้องการนะครับผม Memory Piece แตกต่างกันออกไปนะครับผมโดยจาก1ดาวเนี่ยไป2ดาวนะครับผมก็จะใช้เศษ30นะครับผมแล้วก็2ดาวไป3ดาวใช้100นะครับผมและก็3ดาวไป4ดาวนะครับผมใช้120ครับและสุดท้ายครับผมจบที่4ดาวไป5ดาวใช้ทั้งหมด150เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเป็นอะไรที่เรียกว่าใช้เยอะมากนะและก็ต้องใช้เวลาในการเลือกนะครับผมพอสมควรเลยนะครับเอาละ ว่าแล้วนะครับผมเรามาโดยเศษเทพธิดาเนี่ยเราก็สามารถพอเรากาชามาเรียบร้อยแล้วเราได้เศษมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถไปแลกเปลี่ยนเป็นเศษของตัวละครที่เราต้องการนะครับผมที่ร้านค้าได้นะครับ ซึ่งตัวละครทุกตัวของเรานะครับผมย้ำว่าทุกตัวเลยนะครับผม
主様、旅の準備を整えて、より充実した冒険をいたしましょう。
ที่เรามีเนี่ยสามารถมาแลกที่ร้านค้าได้หมดเลยนะครับผมเนี่ยถ้าเรามีตัวไหนมาก่อนเนี่ยเราก็สามารถมาแลกได้หมดเลยแม้กระทั่งเป็นตัว limited ก็ตามนะครับ limited edition แค่ไหนก็ตามนะครับผมชุดว่ายลงชุดว่ายน้ำปีใหม่ได้หมดเลยนะเพียงแต่ว่าเราต้องรอให้เราได้ตัวละครตัวนั้นมาก่อนนะครับซึ่ง ยิ่งแลกเนี่ยก็จะยิ่งใช้เยอะตามไปด้วยอย่างเช่นผมเนี่ยมี136ใช่ไหมผมก็สามารถแลกเศษออกมานะครับผมไม่ใช่ว่าแลกออกมาได้เป็นเศษเป็น136นะครับผมเพราะว่าเขาจะมีอัตราการแลกเปลี่ยนอยู่นะครับผมอย่างสังเกตไหมครับว่าจำนวนที่มีอยู่เนี่ยมันจะเขียนไว้บอกเรียบร้อยแล้วนะครับว่าตรงเนี้ยเรามีเศษอยู่เท่าไหร่นะมันจะบอกเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งมันจะมี limit ในการแลกแต่ละครั้งนะครับผมอย่างเช่นแลกเศษนะครับผม Memory Piece เนี่ยชิ้นที่1นะครับผมจนถึงชิ้นที่20เนี่ยเราก็จะใช้แค่1เศษเท่านั้นนะ1เศษเท่านั้นในการแลกนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราแลกนะครับผมชิ้นที่21จนถึงชิ้นที่40เนี่ยเขาจะคิดเป็นชิ้นละ2เศษนะครับผมในการแลก1เศษเทพธิดานะครับผม1ส่วนออกมานะอย่างเช่นมิยาโกะอย่างเงี้ย เอาเป็นผมเคยแลกตัวนี้มาก่อนนะครับผมเคยแลกตัวยุยมาก่อนนะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ครับยุยเนี่ยตอนนี้ผมมี37เศษแล้วผมเคยแลกยุยมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับถ้าผมอยากจะแลกยุยขึ้นมาเนี่ยมันจะแลกแพงกว่าเดิมนะครับผม เนี่ย ปุ๊บเนี่ยครับผมอันนี้คือ แลก1เศษเนี่ยต้องการนะครับผม2เห็นไหม ปึ๊บนะครับ เต็มแล้วผมแลกต่อไม่ได้แล้วเพราะว่าผมอะเคยแลกมาก่อนหน้านี้แล้วซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดผมแลกขึ้นมาเนี่ย ผมจะได้2อันนะผมจะได้เศษมา2อันซึ่งผมต้องการเศษ2ทีนี้ปุ๊บ นี่ครับผมเห็นไหมครับ ทีนี้ครับผมเราแลกมาหมดละทีปอยครับต่อไปแล้วคราวนี้ถ้าเกิดผมจะแลกขึ้นมาเนี่ยเขาจะคิดอัตรานะครับผม2เศษเกลือนะครับผมขอเรียกงี้ว่าเศษเกลือละกันนะต่อเศษของยุยนะครับผมไม่ได้พี่ของยุยนะนี่ครับผมเราจะดูเลยอัตราการแลกเปลี่ยนครับผมราคาต่อชิ้นนะครับผมณปัจจุบันนะครับผมก็คือ2เศษนะครับผมต่อ1ชิ้นนะครับยิ่งถ้าเกิดผมแลกขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดผมแลก2อันเมื่อกี้ผมจะแลก1อันได้2ใช่ไหมแต่คราวนี้พอผมแลก2ขึ้นมาจะใช้4แล้วจะใช้แพงขึ้นนะครับอันนี้ก็คือจุดแตกต่างเลยนะยิ่งแลกยิ่งเยอะขึ้นนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งครับผมก็คือจาก1ชิ้นนะครับผมไป20ชิ้นเนี่ยจะใช้แค่1เศษเกลือต่อ1 Memory Piece นะครับแต่ถ้าเกิด21ถึง40เนี่ยจะใช้นะครับผม2เศษเกลือนะครับผมต่อ1 Memory Piece ครับและก็41จนถึง60นะครับผมจะใช้3เศษเกลือนะครับผมต่อ Memory Piece นะครับและก็61นะครับผมจนถึง80เนี่ยจะใช้4เศษเกลือนะครับผมต่อ Memory Piece ครับผมและหลังจากพีค81ต้นไปนะครับผม81ต้นเป็นต้นไปเนี่ยเราจะใช้นะครับผม5เศษเกลือนะครับผมกลายเป็นนี่คือที่สุดแล้วนะ อย่างนี้พี่ครับผมถ้าผมจะทำตัวละคร5ดาวเนี่ยผมควรต้องเก็บเศษเกลือเท่าไหร่บ้างนะครับผมเอาง่ายๆเลยนะ เอาแบบง่ายๆเลยนะครับผมก็คือเอาจาก1ดาวนะครับผมเอาจาก1ดาวเนี่ยไป2ดาวนะครับผมก็จะใช้30เศษเกลือใช่ไหมไอ้30ใช้ Memory Piece 30 ชิ้นนะครับผมจาก1ดาวเนี่ยไป2ดาวนะครับผมจะใช้ Memory Piece 30 ชิ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีเศษเกลือนะครับผมก็คือ40ก้อนนะครับผมต้องมี40ก้อนนะถึงจะสามารถไปได้นะครับผมจาก1ดาวไป2ดาวนะครับและจาก2ดาวเนี่ยไป3ดาวต้องการ Memory Piece 100 อันนะครับดังนั้นเนี่ยต้องการ100อันเนี่ยเราก็ต้องใช้300เศษเกลือนะครับในการแลกนะเราต้องการ2ดาวเนี่ยไป3ดาวเราต้องการ300เศษเกลือในการแลกนะครับและจาก300ไป4จาก3ดาวเนี่ยไป4ดาวนะครับผมจะใช้ทั้งหมด Memory Piece 120นะก็คือใช้ทั้งหมด400เศษเกลือด้วยกันเองนะครับ400เศษเกลือออกมาเลยนะและจากแน่นอนครับผมจาก4ดาวนะครับผมไป5ดาวใช้ Memory Piece ครับผม150นะดังนั้นเนี่ยก็จะใช้เป็นเศษเกลือทั้งหมดนะครับผม750นะครับดังนั้นเอาง่ายๆก็คือถ้าจะสรุปจาก1ดาวไป5ดาวนะครับผมเราต้องใช้ทั้งหมด 1,800 เศษเกลือด้วยกันเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับต้องมีการถามแน่นอนพี่ครับอุ้ยเศษเกลือใช้เยอะขนาดนี้ผมจะไปหาจากไหนได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมขอบอกเลยนะว่ากิจกรรมนะครับผมมันจะมีการแจกมาเรื่อยๆนะครับผมการเปิดกาชาตัวละครซ้ำนะครับผมการเปิดได้เพชรตัวนี้ก็ซ้ำนะดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถค่อยๆฟาร์มเศษเกลือไปเรื่อยๆนะครับ รวมถึงกิจกรรมที่ผ่านมานะครับผมอย่างเช่นมันจะมีบางช่วงมีกิจกรรมตัวละครออกมาเนี่ยมันก็จะมีพวกเศษพวกนี้ drop มาให้เช่นเดียวกันนะครับ drop พวกนี้มาให้เนี่ยทำให้เราเนี่ยไม่ได้ใช้เศษเกลือหนักจนถึง 1,800 อย่างที่ผมกล่าวไปขั้นต้นนะอย่างเช่น หาจากไหนได้บ้างนะครับผมแน่นอนครับผม Memory Piece เนี่ยเราสามารถหาจากการ
ダメ よゆかり。このまま。
ลง quest นะครับผม hard นะครับผม ระดับ hard ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีตัวเศษของตัวละครตรงส่วนนี้อยู่แล้วเราก็จะสามารถไปฟาร์มตรงส่วนนั้นได้นะครับเนี่ยไปเวอร์ชันโหมด hard ขึ้นมานะครับผมเราก็จะเป็นการฟาร์มเศษพวกนี้เศษตัวละครตรงนี้ก็จะช่วยในการลด เศษเกลือเราได้นะครับอันนี้คือซึ่งตรงด่านนึงเนี่ยเราก็จะสามารถหาได้ลงได้3ครั้งซึ่งอัตราการ drop ก็ถือว่าพอรับได้นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับผมเราก็ยังมีอย่างอื่นด้วยครับผมก็คือเตะกล่อง mana นะครับเตะกล่อง mana เนี่ยเราก็จะสามารถ ฟาร์มเศษเกลือได้เช่นเดียวกันนะแต่ก็อยู่ที่ว่าโชคด้วยนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่าอย่างผมอันนี้ลองดูกดปุ๊บ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราจะได้แค่ตั๋วผ่านนะครับแต่ถามว่ามีโอกาสได้ เศษเกลือไหมก็มีโอกาสนะเป็นบางครั้งนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ก็คือจบนะครับแค่นั้นเองนะแต่ถ้าเกิดเราจะซื้อเพิ่มตรงนี้เราก็จะสามารถได้เช่นเดียวกันนะครับ และแน่นอนครับผม normal กาชาครับ normal กาชาตรงส่วนนี้นะตรงนี้ก็มีโอกาสได้เศษเกลือเช่นเดียวกันไอเศษพวก memory piece ได้เช่นเดียวกันนะครับผมของตัวละครนะ แล้วก็ยังมีอีกครับผมก็คือพวกกิจกรรมนะครับผมที่จะมาถึงนะกิจกรรมพวกนี้เราก็สามารถที่จะฟาร์มเศษเกลือได้เช่นเดียวกันนะครับผมอย่างเช่นกิจกรรมของฮัตสึเนะที่เป็นอีเวนต์นะครับผมหลังจาก Clan Battle ตรงส่วนนี้ก็เราก็สามารถฟาร์มเศษของฮัตสึเนะได้เช่นเดียวกัน และก็ยังมี ร้านค้านะครับผมซึ่งตรงนี้เราก็สามารถไปแลกนะครับผม Memory Piece ได้เช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยจริงอยู่ว่าการที่จะแลกตัวละครนะครับผมมันใช้เศษเกลือเยอะมากนะ
主様、旅の準備を整えて、より充実した冒険をいたしましょう。
มันมีเศษเกลือเยอะมากแต่เราก็สามารถจะลดการใช้จ่ายตรงเศษเกลือตรงนี้ในการลง dungeon นะครับผมแต้ม arena นะครับผม Princess Arena ตรงส่วนนี้ในการทดแทนส่วนที่ขาดหายไปได้นะครับผมถือว่ามันก็เป็นทางเลือกที่ค่อนข้างจะช่วยได้ดีนะครับผมสำหรับท่านที่กำลังจะปั้นตัวละครขึ้น5ดาวนะครับอย่าง dungeon เนี่ยก็ลง dungeon นะครับผมก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่สามารถหาตัว แต้มนะครับผมหาง่ายสุดแล้วเราก็สามารถมาแลกนะครับผม Memory Piece ของตัวละครที่เราอยากได้นะ arena นะครับผมก็แค่ขึ้นตำแหน่งสูงๆเข้าไว้นะครับผมหากใครขึ้นสูงไม่ได้เนี่ยก็แค่คงตำแหน่งให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ครับผมมันจะมีการแจ้งแต่แต้มนะครับผมเอามาแลกตรงนี้ได้เรื่อยๆอยู่แล้วอย่างผมตอนนี้ผมอยากได้ ผมมีอยู่ 1,766 ใช่ไหมผมอยากแลกคามากิใช่ไหมผมก็สามารถแลกปุ๊บ มานะครับผมแลกมา5เสร็จแล้วเราก็สามารถกด refresh ครับผมตรงนี้นะยอมโดนจ่าย10แต้มนะครับ และทามากิก็จะกลับมาให้ผมแลกได้อีกทีนะครับผมก็สามารถลดเห็นไหมครับ เราก็สามารถช่วยลดนะครับผมเศษของทามากิได้ไวขึ้นนะส่วนแต้มนะครับผมก็แค่เราไปลงใน arena นะครับผมก็ไปรับมานะครับ ตรงส่วนนี้นะครับแต้มตรงนี้นะครับผมพวกนี้เนี่ยเราก็จะสามารถนะครับผมสะสมไม่ต้องรับทีเดียวหมดก็ได้เราจะสามารถสะสมได้ก็คืออยู่ที่ระดับของเรายิ่งเราอยู่ระดับสูงเราก็จะยิ่งได้นะครับผมแต้มนะ arena เยอะขึ้นนะครับผมต่อชั่วโมงนะซึ่งตรงนี้สามารถดองเก็บได้ทั้งหมด 10,000 แต้มนะครับแต่เราจะรับก่อนก็ได้เช่นเดียวกันเอามาใช้ก่อนนะครับตรงส่วนนี้นะซึ่งแน่นอนครับผมตัวของ Princess Arena ก็จะใช้มาตรฐานเดียวกันนะเราก็จะใช้แบบรับมานะครับผมก็จะยิ่งรับง่ายขึ้นนะครับ เห็นไหมรับมานะครับผมก็เอาไปแลกง่ายขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยตัวของ เศษเกลือนะครับผมหรือ Memory Piece เนี่ยก็สามารถช่วยได้นะครับ โอเควันนี้ผมHotspringCatนะครับผมก็คงจะมารีวิวเพียงแค่นี้นะครับหากชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ